วันนี้พาไปเดินเยาวราชที่กรุงเทพมหานครกันค่ะทุกคนจะพาไปดูกันนะคะว่าช่วงเช้าๆบ่ายๆเนี่ยเขามีอะไรขายกันบ้างนะคะ ที่เยาวราชบอกเลยว่าของสดของแห้งคือมีทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนนะแล้วก็แบบว่าพวกของกินบอกเลยว่าคือแบบแต่ละอย่างคือน่ากินมากทุกคนอย่างกระเพาะปลาแบบเนี้ยน่ากินสุดๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะพาไปดูบรรยากาศในเยาวราชกันนะคะว่าเฮ้ยเขามีของกินอะไรบ้างนะคะ ของสดของแห้งอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนใครแบบจะไปซื้อกระเพาะปลาอะไรอย่างเงี้ยของทอดก็คือที่เนี่ยมีขายครบทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูแล้วนะก็ทิ้งฟุตให้ดูกันแบบยาวๆเลยนะคะทุกคนว่าที่เยาวราชมีอะไรนะคะ ไปเริ่มดูกันได้เลยบอกเลยว่าของเยอะมากๆจริงๆทุกคนใครเป็นสายกินบอกเลยว่าที่นี่ไม่ควรพลาดค่ะ